ของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ เดี๋ยวโมจียงอยากลองมันพาแต่ว่ายากมามันเป็นรักจักตุกที่คลาไม่เกิดอาใจก็ยังสนุกขึ้นจักรู้สิแต่ที่รองสมัยสองไลยังบอกใส่ชื่อรู้ว่าตาย อย่าไม่ต้องจุอย่าไม่ต้องเอียรักรักเมียน้องแค่เล็กน้องค่ะแต่คนความรู้มันก็จีพาเดี๋ยวต้องเพิ่งลายน้ำตลาดหาใจที่รอวันนาช่วยรู้ใจค่ะ เมื่อต้องรับบอกลาคนมันโคมัน ลูกชายคนละที่บ่มีมันมาแม่ลูกชายคนละที่บ่มีมันบ่แม่ลูกชายมองบนอย่าเห็นผ่านสายตาแรงลงมาทาเบ มันหาวเที่ยวเบิดคืนกลับมาเอายามเศร้าเที่ยวเบิดคืนกลับมามีแต่เมาบอกฟังคำเว้าบอกฟังน้องว่าถ้าลูกเคยลูกละพยา อาพ่อแม่ อามือหนึ่งอาแม่อาบอกแม่แลมือหนึ่งอามือหนึ่งที่พังทักแทงเรียนให้กันยังแม่เบมือระวังใส่เอาแม่หักใจกันที มันบอกอามันแม่ของลำไยยังไม่มาแม่นาขออาคนทว่าที่มีวันว่าไอ้คนเด็กโตทางโตโลกาสีอะไร สีอะไร เทวดาของแม่เทวดาของแม่ ลูกสำราญแท้ลูกหักลูกแท้ ลูกเทวดาลูกหักลูกแท้ ลูกหักลูกแท้ลูกหักลูกแท้ ลูกแพงลูกคำลูกดู ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนอภัยลูกชายเทวดาเกิดมาบ่เอาอภัยตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์ที่ไปเอาเรือไปบ้านเขาสายทั่ว เอาคนทางบ้านโทรศัพท์พี่สาวแม่เอ้ยเป็นละเอาวันโทรศัพท์มาคุยสาวแม่เอ้ยจนวันอังคารขี่รถเลาะบ้านไอ้อันพอโตเรียนเห็นสาวกับโรงเรียนนะเปิ้ล ว่าบ่ได้เที่ยวมายามใดมอเตอร์ไซค์ขวบเรื่องเที่ยวมายามใดคือสู้เรือมันซอบหาเรื่องหน้าห้านหมอลำหวังลอยเป็นประจำมันเพ มันสะใจละแม่ซ้อนแม่ว่าเทวดาก็ให้อาศัยสอนเงินเอาวันละพระมาพอกันโอ้เทวดาใหญ่ลูกไทยบ่วิ่งแห่บ่วิ่งแห่ มันนอกมันนอกมันยอมแม่กัน โลโซไซตี้มีแต่วิสกี้
คนจะเล่า
แกล้งมาและถั่วที่สงปางหมอลำ
ประเพณีบ้านเรา
ไม่มีคนลาดพร้าวมันนอกมันนอก สั้นนะเพราะสนบทไรเทคโนโลยี
ไม่มีการพัฒนาใดๆทั้งสิ้น
บอกไลไอสันมันไอสเอลแมน อันละบอยมันก็มาแต่งตัวเซอร์
แต่งตัว
มันนอกมันนอกบอกคือแถวลาดพร้าว พี่พี่ไม่บอกไม่ไม่ ไม่ ไม่สองเราเด็กเขาเลี้ยงควายสักบ้าน
แพงเลยนะบ้านเลย
ว่าพี่สลีปิดก็ให้พี่จะไปส่งน้องลา ไม่มีที่ลาดพร้าวบ้านนอกบ้านนอก บ้านนอกบ้านนอกบ้านนอก บ้านนอกบ้านนอกบ้านนอก บ้านนอกบ้านนอกบ้านนอกโอ้ เอิดอายแน่เด้อ
โอเค เอิ้นว่ายังกันน้องตา
มันรอบเป็นคนมันเจ็บระบมระทมทนมันอ่อนละเพลงแต่ทางมันอ่อนผู้สาวเฮาที่เขาเลี้ยวหลอก ยกไป วันสะพานสลัดมาเห็นคนเขาสะโพกอกสะเทียงขึ้นสดเขาแท้แท้ดัง ก็คงสิพันโคคงสิย้อนเป็นของอ่อนดอกแล้วแต่สิเฮ็ดกันโลกเขาก็อยากขึ้นพาพี่มาใจ ให้เสียงอีสานกันเอาแววสะเดอสะกันเด้อผู้สาวพอเรือสงงานให้เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอมีเฮียง ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้าก่อนแอ เอิ้นอ้ายเด้อ ยามเธอคุยสาวคนเขา เอิ้นเสียงเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแฮ จะบอกกันมาถูกอาเขาบอกว่าเขาเป็นใจต้องมาโทรอาเขาเป็นใจเขาหัวใจ เขาพากันไปหลังก็เองเขา ใจเธอกับตัวว่าเองเขามา เขาสิเกิดทางน้ำตาใส่เลยที่ตั้งเจ้าเป็นโซ่ใจพี่เรากำลังสั่นไหล มีให้ก็บ่มีอย่าลืมไอ้คนนี้ที่สาวบนน่ารักมาคอยเอิ้นไอ้ในเด้อยามเธอมีแหงที่ไอ้ในเด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยมากอดเศร้าก่อนแน่ เอิ้นไอ้ในเด้อยามเธอคุยสาวคนเขา เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง
ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว ลูกเธอกันไม่เคยนะ
ที่หอดไอ้เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้าก่อนแน่ เอิ้นไอ้เด้อยามเธอคุยสาวคนเขา เอิ้นเสียงเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง จะบอกกันมาเขาบอกเขาว่าใจต้องมาโทรอาเขาว่าเอา จะบอกให้มาเอาพาตาหลังมาเองก็มีกันยังแล้วใจเธอกับตัวว่าเองเขามา เขาสิเกิดทางน้ำตาใส่เลยที่ตั้งเจ้าเป็นโซ่ใจพี่เรากำลังสั่นไหลใจ สักทีนี้ก็บอกมีอย่าลืมไอ้คนนี้ที่สาวคนน่ารักมาคอยเอิ้นไอ้ในเด้อยามเธอมีแหงที่ฮอดไอ้ในเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ที่ฮอดหัวเก่าที่เคยกอดเศร้าก่อนแอ เอิ้นไอ้เด้
วัยรุ่นจ๋า
อยามเธอคุยสาวคนเขา เอิ้นเสียงเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เอิ้นเสียงเบาๆแน่เด้อยามเธอมี ขอบคุณค่ะ สิได้บอกตอนที่เขาเป็นหมู่บ้านบังเกิดมามักสนอนว่าวัยรุ่นมักเดือดเดือดบักกันมาตลอดมีกีฬาไปสวนกันนั่นละไปเศร้าจะละ สิขึ้นมาไม่เอาสิมา พอแล้วแต่ก็อาจจะมา อย่าห้องสองคนนั้นก็ไปสนกันไป สิพาไปนะ ไอ้เพียงน้องอยู่ตลาด เพียงมันลุกเพียงมันลุกเพียง มันดอยมันดอย มันสุด มันลงมัน มัน มัน อ่อนหูเดินนะ สิพาไปให้ สิพาไปนะ ไอ้เพียงน้องอยู่ตลาด เพียงกันลุกเพียงกันลุกกันลุก ไอ้ดอยดอย มันสุด มันลงมัน มัน อ่อนหูเดินนะ สวัสดีค่ะ ลำไยไหทองคำสวัสดีค่ะ
ลำปีโป้สวัสดีแล้วกันนะครับ
สวัสดีพี่ๆแฟนๆชาวจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ครับผม
ขอเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ ชื่นใจที่สุดเลย บรรยากาศอบอุ่นมากนะคะวันนี้กับงานเปิดตลาดกระดิ่งทองนะคะเดี๋ยวก่อนเราจะ
ครับผม
โอ้โห แดนเซอร์พร้อมแล้วใช่ไหมจ๊ะที่รัก แดนเซอร์พร้อมแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงขออนุญาตเรียนเชิญทีมงานผู้บริหารนะคะ
ครับ
ตลาดกระดิ่งทองขึ้นมาถ่ายภาพบนเวทีแล้วเดี๋ยวเราจะได้สนุกกันเนาะเรียนเชิญทีมผู้บริหารได้เลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเต้นกันเต็มที่เลยนะวันนี้นะโอเคไหมคะโอเค อ๋อโอเคค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขอเซลฟี่ก่อนเลยนะที่รักนะก่อนที่เราจะเต้นแล้วมันจะหยือนะโอเคมาด้านล่างชูมือหน่อย
ชูมือหน่อยชูมือหน่อย
เซลฟี่กันแดนเซอร์เชิญค่ะนักดนตรีเชิญค่ะ มาเลยยิ้มสวยๆนะคะที่รักขาเดี๋ยวใครอยากได้ภาพสวยๆเข้าไปเอาในแฟนเพจของตลาดแล้วกันเนาะ